โอ้โห ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย ตัวกระแตพี่น้องเอ้ย เนาะนี่ ตัวใหญ่พี่น้อง อันนี้ตัวน้อย ปาด กระแตพี่น้องเอ้ย กระแตตัวใหญ่ ตัวใหญ่พี่น้อง กระแตใหญ่นี่สองตัวนี่ เห็นบ่ หนึ่ง ตัวที่สอง โอ้ ตัวนี้ใหญ่หลายพี่น้องเอ้ย พู้นเนาะ ตัวที่สอง ตัวที่ห้าพี่น้องเอ้ย โอ้ มันมานกันแล้วพี่น้อง ซอกตัวหนึ่ง เอา ก็ทักทายสบายดีเนาะ ทุกท่านทุก FC ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้เนาะ ถือว่ามื้อนี้พบกับช่อง BN SAOLAO เช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่ามื้อนี้จะได้ทำคลิปที่ว่าเข้าป่าหากินเช่นเคยให้ทุกคนได้ดู แล้วก็หากินไปนำกันเนาะ เอา ก่อนอื่นหมดก็สบายดีทาง FC ชาวไทย แล้วก็สวัสดีทาง FC ชาวลาวกันด้วยนะครับ มื้อนี้จะพาเข้าป่าหากิน ถือว่ามื้อนี้หลังจากที่ว่าเฮาได้ทำการวางอาหารในเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะ ถือว่าเอาข้าวโพดหรือว่าสาลีนั่นเองเนาะ ถือว่ามาวางอาหารให้กระฮอก กระแต แล้วก็กระเล่น เอาแต่ว่าเนาะ ถือว่า FC ทางชาวไทยว่าจั่งใดก็คอมเมนต์กันมาได้เด้อ ถือว่าชื่อมันอาจจะต่างกันเนาะ ถือว่ามื้อนี้เฮาก็ออกมาแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย อาจจะมานหรือบ่มานเป็นจั่งใดก็ให้กำลังใจแล้วก็ลุ้นๆไปนำกันเนาะ เอา ก่อนจะชมคลิปวิดีโอนี้ก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งซับสไครบ์เด้อ ที่สำคัญเนาะ อย่าลืมปุ่มกระดิ่งเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่เฮาจะได้เฮ็ดในคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้จะมานหรือบ่มานเป็นจั่งใด เฮาก็ให้กำลังใจแล้วก็ลุ้นๆไปนำกันเนาะ เอา ไปเลย ฮอดซุมจนได้พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ โอ้จะได้แป้งซุ่มก่อนพี่น้องเอ้ย แป้งซุ่มดีๆก่อนพี่น้อง นี่ แป้งมันคักๆก่อนพี่น้องเอ้ย อ่ะไปเบิ่งก่อนเนาะว่ามัน ยังหรือบ่ยังเนาะ เอาท่านผู้ชมถือว่าตอนนี้เราก็มาเบิ่งบนที่มันกินเนาะโอ้บ่ทันพี่น้องเอ้ยกินไวแถวว่าปะอาทิตย์เดียวนึงกินหมดเลยนี่ โอ้ตาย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 บ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เกลี้ยงหมดเลยของมันนี่ กินหมดเลยนี่ โอ้ ก็ยังอยู่ซ่องสามมัดนะเอาไว้เขตนี้นี่ บ่ทันพี่น้องเอ้ย กินหมดเลย เหลือแต่เท่านี้ โอ้ไปจังไดเนาะฮะไปจังไดก็อย่าเฮาจะได้ทำการ หาอ้อยคือเก่าเนาะ แล้วบัดนี้ อาทิตย์ต่อมาเฮาจะ ไปยิงนำกันตึมเนาะพี่น้องเนาะ ฮะแต่ว่า ได้เข้ามาแล้วก็จะให้ FC ที่ว่าได้เข้ามานำลังเนาะเบิ่งคลิปนำลังเนาะที่ว่าเฮาได้ยิงในระยะที่ผ่านมาเนาะคลิปที่แล้วเนาะ ย้อนขึ้นเบิ่งเนาะแล้วก็จะทำการอ้อย แล้วก็ วางกับดักไว้คือเก่าเนาะเพราะว่าจะให้มันเข้ามาแล้วจะทำการยิง ในคลิปต่อไปเนาะเอาคลิปนี้ไปเบิ่ง คลิปย้อนคืนในที่เฮายิงใน คลิปที่แล้วเนาะเอาไปเลย เนาะเลยพี่น้องเอ้ย โอ้จะได้นั่งซุ่มกันแล้วบ่นี่ นี่ โทล้นเลยอันนี้ นี่ อันนี้ถือว่า มันลงมากินหมดเลยนี่ นี่เห็นบ่พี่น้องเอ้ย นี่ถือว่าบ่มีหนูมากินนี่ถ้าว่ามีหนูมากินนี่มันจะกินอยู่พื้นเนาะอันนี้เป็นกระแตได้นี่ นี่ อันนี้จะเป็นขี้มันนี่ ขี้มันเนาะนี่เนาะนี่ ขี้ที่ว่ามันกินพี่น้องเอ้ย แน่นกินอยู่พี่น้องนี่ นี่ กินหมดเลยตัวนี้นะ แล้วก็แสดงว่า ตัวนี้ก็โอ้โหมันกินไรพี่น้องนี่ อันนี้ก็หมดเลยนี่ นี่ อันนี้ก็ เกลี้ยงเลยพี่น้องเลยฟังทุกคน โอเคเนาะ มึงตัวเทิงนี่มันกินบ่ล่ะ โอ้กินน้อยนึงพี่น้อง บ่กินไรครับ โอเคโอ้จุนี้นี่กินหมดเลยพี่น้องเลย โอเคเนาะต่อไปเราจะทำการซุ่มยิงกันเลยเนาะ อ๋อก็ถือว่าโอเคเนาะตอนนี้เรากับบรรยากาศเราอยู่ในซุ้มพี่น้องเลย นี่ เราว่ากันดีอยู่ในซุ้มแล้วพี่น้อง โอ้มันเราจะยิงเนาะ เนาะนี่ เนาะลองดูนำกันเนาะว่ามันจะมาหรือบ่มาเนาะ เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อย ตกแล้ว ปานบาดจะไปเก็บแต้มกันเนาะ เรียบร้อย ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง โอ้ บ่ล่มเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โหยิงเข้ากกหูเลย โอ้โทษบ่ตายเถอะพี่น้อง ตายแล้วเนาะน่าจะก็ตายแหละ โอ้แม่นอีหลีพี่น้องเอ้ยแน่ใส่กกหู เกือบบ่ได้ยิงเมื่อกี้นี่ โอเคเนาะเอาไปเก็บแต้มนำกันเลยเนาะ นี่ โอเคตายแล้ว ไปเก็บแต้มเลย ຮຽບຮ້ອຍ ເກືອບບໍ່ໄດ້ຍິງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ລັກທີ່ສຸດເລີຍ. ເກັບແຕ້ມນຳກັນເລີຍ. ຕົກໃສນໍ? ອໍ ເມື່ອກີ້ນັ່ງຢູ່ນີ້. ຕົກກະເລັນນ້ອຍຕົວໜຶ່ງເນາະ. ຊອກກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເຫັນລະ ຕົວນ້ອຍເຫັນລະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕົວນ້ອຍ. ໂອເຄເນາະ. ຍັງຕົວໃຫຍ່ບາດນີ້ ຕົວໃຫຍ່ແທ້ຍິງຢູ່ນີ້ ຕົກນີ້. ໃຊ່ເນາະ.
ຊອກທາງລຸ່ມເບິ່ງພີ່ນ້ອງ. ຍິງຕົກພຸ້ນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ນີ້ເລືອດມັນ. ໂອ້ ເຫັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຫັນແລ້ວ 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 ພີ່ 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 ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ໂຫ ໂຕໃຫຍ່ໆເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນ ໂຕກະແຕພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂຕສົດໆ ມັນໆເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ແຍ່ລີນເບື້ອງຊ້າຍຍັງໄດ້ຢູ່ເດ້ນີ້ ຕາມຕຳລາພານເນາະ. ໂອ້ໂຫ ອ່ະ ມັນໆກັນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້. ໂອ້ໂຫ ມັນໆກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ອ່ະ ລໍລຸ້ນແຕ້ມຕໍ່ໄປເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມັນໆກັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ໂຕໃຫຍ່ໆເນາະ. ໂອເຄເນາະ ນີ້ ໂຕໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ໂຕນ້ອຍ. ນີ້ໂຕນ້ອຍນີ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ໂຕໃຫຍ່. ໂອ້ ໃຫຍ່ຫຼາຍເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະແຕພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນ. ໂອ້ ຄາງແຊກພີ່ນ້ອງ ຄາງແຊກພີ່ນ້ອງ ໂຕໃຫຍ່ໆເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄ ນີ້ກໍຄືແຕ້ມຕໍ່ມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ເມື່ອກີ້ມັນຈະຢູ່ນີ້ ນີ້ແຫຼະ ຍິງມັນກໍຕົກລົງມານີ້ເນາະ ປິ່ນລົງມາ ປິ່ນລົງມາ ປິ່ນລົງມານີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ມັນໆກັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເກັບແຕ້ມກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາດ ກະແຕພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະແຕໂຕໃຫຍ່ ໂຕໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ ງາມໆເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ໂຕໃຫຍ່ໆໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂຕໃຫຍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ໂຫ ມັນໆກັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມີອັນກິນແລງກັນແລ້ວມື້ນີ້ນະ. ຮະ ລໍລຸ້ນຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊຸມຕໍ່ໄປ. ໂອ້ ຢູ່ນີ້ເອງພີ່ນ້ອງ ຢູ່ນີ້ ນີ້ ໂອ້ໂຫ ງາມໆ ສວຍໆ ໂອ້ໂຫ ຄາງແຊກ. ອ່ະ ໄປເກັບແຕ້ມຕໍ່ໄປກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເມື່ອກີ້ເຮົາຍິງຫັ້ນເນາະ ແລ້ວກໍມາຕົກຢູ່ນີ້ ແຕ້ມຕໍ່ມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ນີ້ຄືແຕ້ມຕໍ່ມາ. ໂອ້ໂຫ ງາມໆເລີຍພີ່ນ້ອງ ແຊບເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາວໄທເຮົາເອີ້ນໂຕອີ່ຫຍັງເນາະນີ້ເນາະ. ສາວລາວເອີ້ນກະເລັນເນາະ. ນີ້ ງາມໆ ພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ກອງໄວ້ນີ້ເນາະ ກອງໄວ້.
กองไว้ ยังอีกตัว เอาก็ถือว่าภารกิจของเฮามื้อนี้มาฮอดนี้ก็ถือว่าสำเร็จเนาะ ก็ถือว่ามันมานอยู่กันพี่น้องเอ้ย ได้กระแตใหญ่นี่สองตัวนี่เห็นบ่ โอ้ เข้ามาสามสี่ตัวบ่ทันได้ยิงพี่น้องเอ้ย เมาบันทึกวิดีโอนี่แหละ อยากให้ FC ทุกท่านได้เบิ่งนำกันนี่แหละว่าวิดีโอนะ ถ้าบ่มีบันทึกวิดีโอเนาะ ได้หมดทุกตัวว่ามันซาย้อนบันทึกวิดีโอนี่แหละ นี่ หนึ่ง ตัวที่สอง โอ้ ตัวนี้ใหญ่หลายพี่น้องเอ้ย พู้นเนาะ ตัวที่สอง ตัวที่สาม กะเลน ตัวที่สี่ ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า พี่น้องเอ้ย โอ้ มันมานกันแล้วพี่น้อง ซอกตัวหนึ่งบ่เห็นพี่น้องเอ้ย ถือว่าคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ขออำลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อ สบายดี